ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วง วิเคราะห์สรุปดูเดือด ก็จะมาทำการวิเคราะห์สรุปมังงะกันอย่างดูเดือดนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์สรุปมังงะเรื่อง Black Clover ตอนที่ 246 กันเนาะก็เรียกได้ว่าในตอนนี้เป็นตอนที่สำคัญมากๆอีกแล้วนะครับ เพราะมีการเปิดเผยออกมาจากปากของ dante เองเลยว่าจะเอาพวกตัว Arcane State Mage นั้นน่ะไปทำอะไร และเป้าหมายที่แท้จริงของ dante มันคืออะไร แบบพลาดไม่ได้จริงๆนะในตอนนี้ แถม asta ก็ตื่นขึ้นมาด้วยแล้วนะครับ ที่แรกผมก็คิดว่าจะหลับยาวกว่านี้เสียอีก แต่นี่ฟื้นแล้วก็ต้องมารอดูกันว่า asta จะเข้าไปช่วยยามิหวดกับ dante ได้ตอนไหน และที่ทีเด็ดของในตอนนี้เลยก็คือ สมาชิกคนใหม่ของหน่วยกระทิงดำนี่แหละครับที่โผล่ออกมาแบบแวบๆให้จินตนาการกันไป และคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เป็นการทำคลิปรูปแบบใหม่ของผมนะครับ ภาพส่วนใหญ่ที่จะได้รับชมกันอาจจะไม่สวยถูกใจท่านผู้ชม แต่ก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ เพราะตั้งใจวาดมากเลยทีเดียว จนมือเนี่ยจะหงิกอยู่แล้ว แล้วก็ต้องขออภัยสำหรับท่านผู้ชมที่อาจจะไม่ถูกใจไว้ล่วงหน้าเลยก็แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดพร้อมรับชมกันแล้วแล้วก็ไปกันเลยสิวะ ความเดิมจากตอนที่แล้วจะเป็นการปะทะร่างกายกันอย่างดุเดือดเมามันบ้าคลั่ง ระหว่างยามิเด็กเส้นของอาจารย์ทาบะตะยูกิกับ dante ผู้ใหญ่หน้าแก่จนในที่สุดเนี่ยยามิก็สามารถใช้คอมโบของท่าใหม่ฟัน dante จนเลือดสาดเป็นน้ำพุไปได้พอตัดสลับภาพมาที่ตอนที่ 246 ก็จะเจอกับปีศาจเบอร์1หรือว่าปีศาจของ asta นั่นเองที่กำลังจ้อง asta ที่เพิ่งโดน dante กระทืบมาด้วยสายตาที่มองแบบดูจากภูเขาก็รู้อะครับว่าไอปีศาจเบอร์1นี่มันหัวร้อนมากแบบร้อนจัดๆเลย คือมันไม่ไหวแล้วอะแล้วก็ส่งเสียงแหกปากว่าข้าจะฆ่ามันข้าจะไม่ให้อภัยมันแน่ไอ้ผู้ใหญ่หน้าแก่เฮงซวยนี่ ส่วนแกน่ะก็ตื่นได้แล้วไอเด็กนรกทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเลยจริงๆขนาดเพิ่มพลังไปตั้งขนาดนั้นแล้วแท้ๆแต่ดันมาเมาหมัดจนหลับซะนี่ เสียชื่อจริงๆงั้นข้าจะบอกสูตรให้แกชนะกันละกันนะตั้งใจฟังให้ดีๆล่ะแล้วก็จำใส่สมองไว้ด้วยรับรองเลยว่าชนะไอ้ผู้ใหญ่หน้าแก่คนนี้แน่นอนสูตรมันก็มีอยู่ว่าขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา BA กดสตาร์ท หลังจากนั้น asta ก็ได้สติขึ้นมาแต่ asta เนี่ยก็ยังรู้สึกว่าตัวเขานั้นน่ะไม่สามารถขยับไปไหนได้ถึงจะขยับไปไหนไม่ได้นะแต่ asta ก็ยังสามารถใช้จิตได้อยู่ก็เลยรู้ว่ารุ่นพี่โกสน่ะยังปลอดภัยดีแล้วก็คิดว่าเมื่อกี้ที่ปีศาจเบอร์หนึ่งมันพูดเนี่ยมันคืออะไรวะซึ่งในตอนแรกผมก็คิดว่า asta มาอยู่ห่างจากคนในหน่วยมากเลยจึงไม่มีใครเข้ามาช่วยพอมาเห็นภาพในมังงะตอนนี้นี่ผมนี่คือแบบมันก็ห่างไกลไม่ถึง19ด้วยซ้ำอะครับแต่ไม่มีใครคิดที่จะเข้าไปช่วยดูแล asta หรือเข้าไปพา asta ให้มารวมอยู่กันเป็นที่ที่เดียวกันเลยปล่อยให้นอนหน้าจูบพื้นดินอยู่แบบนั้นน่ะคืองงไหมท่านผู้ชมสมกับเป็นกระสอบทรายจริงๆน่าสงสารค่ะนะครับคนที่เป็นฐานันดรไร้ตัวตนเนี่ยจากนั้นภาพก็ตัดสลับมาที่ยามิพอฟัน dante ไปแล้วยามิก็โม้เลยว่า การที่ย่อขนาด mana zone ให้มีขนาดเล็กลงกับทักษะ EI ที่ใช้ประโยชน์จาก mana zone ทำให้การโจมตีนั้นไม่มีทางพลาดได้เลยและพอโดนขิงใส่ไปแบบนี้มีหรือที่ dante มันจะยอม dante มันก็เลยตอบว่า มันสุดยอดมากแต่มันก็ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยนี่หว่าผมไม่คิดเลยนะว่าคุณน่ะจะสามารถทำให้ผมต้องใช้เวทมนต์ของโลกดินแดนแห่งความตายได้แบบนี้ <laughs> หายดีแล้วเห็นไหมยามิสเคฮิโร่มันก็ค่อนข้างน่าเบื่อมากเลยล่ะเพราะผมน่ะทำเรื่องชั่วๆมาหมดแล้วทั้งมั่วผู้หญิงฆ่าสัตว์ฆ่าคนโค่นล้มราชวงศ์แล้วก็ยึดอำนาจแถมยังเป็นคนที่ฆ่าพระราชาด้วยมือของตนเองเลยจนมันทำให้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่จะมาเติมเต็มตัวผมได้นั้นมันมีแต่เจตนาที่ชั่วร้ายชั่วช้าเลวทรามสารเลวเท่านั้นตอนนี้มันก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วยามิคุณน่ะจะต้องเป็นคนที่เปิดเส้นทางสู่โลกที่ดีกว่านี้ได้แน่ในความหมายของผมมันก็คือโลกที่มีแต่ความเร็วระยำตำบอนมากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ยังไงล่ะ เมื่อยามิเห็น dante หลอนแบบนี้ก็สุดจะทนนะก็เลยเปลี่ยนเรื่องดีกว่าก็เลยถาม dante ไปว่าแกน่ะบอกไว้สินะว่าฉันเป็นกุญแจที่สำคัญในการเชื่อมต่อกับโลกดินแดนแห่งความตายแต่ฉันไม่อยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องที่แกพูดเลยและฉันก็คิดว่าตัวเองไม่ได้มีพลังลึกลับหรือว่าพลังที่พิลึกกึกกือเหมือนอย่างที่แกบอกแม่พอเจอยิงคำถามเข้าไปแบบนี้ dante มันก็โชว์ภูมิทันทีเลยว่าไอการที่จะเชื่อมต่อโลกใบนี้กับโลกดินแดนแห่งความตายได้นั้นน่ะมันต้องดำเนินไปบนวิถีทางแห่งเวทมนต์ที่เรียกว่า Tree of Yggdrasil หรือในภาษาไทยเนี่ยจะเรียกว่าต้นไม้แห่งชีวิตและการที่จะสามารถสร้าง Tree of Yggdrasil หรือต้นไม้แห่งชีวิตขึ้นมาได้นั้นมันต้องมีองค์ประกอบ2อย่างด้วยกันนั่นก็คือ Arcane State Mage ที่ใช้เวทมนต์ความมืดและ Arcane State Mage ที่ใช้เวทมนต์ต้นไม้โลกใช่แล้วสิ่งที่ผมต้องการก็คือยามิสเคฮิโร่คุณนั่นแหละและอีกคนนึงก็คือวิลเลียมแวนเจนหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทองยังไงล่ะส่วนถ้าถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดโลกใบนี้เชื่อมต่อกับโลกดินแดนแห่งความตาย มันก็จะมีพวกปีศาจมากมายหลั่งไหลเข้ามาที่โลกแห่งนี้และโลกแห่งนี้มันก็จะเต็มไปด้วยจำนวนปีศาจนับไม่ถ้วนเดินกันยั้วเยี้ยเต็มไปหมดจากนั้นโลกนี้ก็จะล้นทะลักไปด้วยเจตนารมณ์อันแสนชั่วร้ายชั่วช้าเลวทรามยังไงล่ะผมน่ะตื่นเต้นมากจนรอเวลานั้นมาถึงแทบไม่ไหวแล้ว อารมณ์นี่คือแบบ dante มันชั่วยันกมลสันดานนะครับสร้างความบรรลัยเองยังไม่พอยังจะคิดพาพวกปีศาจมาสร้างความบรรลัยให้กับโลกของพวก asta อีกมันคงจะเกินเยียวยาแล้วล่ะครับ dante เนี่ยสงสัยคงต้องตายอย่างเดียวนะถึงจะช่วยให้เขาหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้ส่วนยามิที่ได้ฟัง dante พูดก็อารมณ์ประมาณว่าคำตอบที่ได้จาก dante มันก็ไม่ได้ผิดจากที่ตัวเขานั่นแหละได้คิดเอาไว้เลยดังนั้นด้วยความที่ยามิไม่เป็นพระเอกก็เลยบอกกับ dante ไปว่า มันก็ไม่ได้ผิดจากที่คิดเอาไว้เลยงั้นฉันก็จะฆ่าแกตอนนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้เลยจากนั้นภาพก็ตัดสลับไปที่อาณาจักรสเปซที่แสนหนาวเหน็บณห้องของ dante ผู้ใหญ่หน้าแก่ก็ได้มีบุคคลลึกลับนะครับที่ในขณะนั้นดูเหมือนว่าบุคคลลึกลับคนนี้จะกำลังอ่านเกี่ยวกับเรื่อง Tree of Yggdrasil หรือเรื่องต้นไม้แห่งชีวิตอยู่เลยนะครับซึ่งรูปร่างที่เห็นจากในเอกสารของ dante ทำให้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งในภาพหรือองค์ประกอบต่างๆมันค่อนข้างคล้ายคลึงกับแท่นศิลาที่เอาไว้ใส่หินเวทมนต์มากเลยแล้วก็แถมยังไปคล้ายกับไอ้ป้อมปราการหินลอยฟ้าของพวกเอลฟ์อีกหรือว่าที่ที่ใช้เป็นสถานที่ต่อสู้กับปีศาจเบอร์2หรือว่าซาเกตนั่นแหละครับมันค่อนข้างน่าสงสัยมากนะแต่ก็ยังไม่ได้เปิดอ่านไปหน้าไหนมากเท่าไหร่เลยก็มีตัวประกอบเข้ามาขัดซะก่อนและถึงแม้จะเป็นเพียงตัวประกอบมันก็มีบทพูดอยู่เหมือนกันนะครับโดยที่ตัวประกอบนั้นน่ะพูดว่าแกเป็นใครมาทำอะไรที่ห้องนี้ฉันเป็นเพียงแค่ตัวประกอบที่ผ่านทางมาเท่านั้นขนาดสีเนี่ยเขายังไม่ลงให้ฉันเลยงั้นแกก็จงรับความโกรธเกรี้ยวของตัวประกอบไปซะเถอะเวทมนต์ตัวประกอบงูจงอางหางกระดิ่งเตรียมพร้อมโจมตี นี่มัน
แม่จ๋าช่วยด้วยหนูโดนผีหลอก
และหลังจากที่บุคคลลึกลับได้โชว์ความสามารถอันแสนโหดร้ายในการจัดการกับตัวประกอบไปเรียบร้อยแล้ว บุคคลลึกลับคนนั้นก็โผล่ขึ้นมาจากเงาว่ะ แล้วก็เดินไปแบบเนียนๆ ซึ่งขณะที่กำลังเดินอยู่นั้นผ้าคลุมมันก็เปิดออกมา แล้วก็พบว่าบุคคลลึกลับคนนี้เป็นสมาชิกของหน่วยกระทิงดำครับ อารมณ์ผมนี่แบบตกลงไอ้หน่วยนี้เนี่ยใครมันจะไปทำอะไรที่ไหนก็ได้อย่างนี้เหรอไม่มีหรอกครับที่จะโผล่หน้ามาพร้อมๆกัน เคยอยู่รวมกันบ้างไหมเนี่ยครับไอ้หน่วยเนี้ยเนี่ยถามจริงให้กล่าวโดยสรุปของตอนนี้ก็คือปีศาจเบอร์1มีความหัวร้อนอย่างมากที่ asta ทำไม่ได้ดั่งใจแถมยังแพ้มาอีกก็ต้องมารอดูครับว่า asta ที่โดนปีศาจเบอร์1ด่ามาขนาดนี้จะสามารถกลับไปต่อสู้ได้หรือไม่แต่ดูทรงแล้วนี่แค่จะยืนยังยืนได้ลำบากเลยครับในส่วนของ dante หลังจากที่โดนยามิฟันจนเลือดพุ่งก็ได้มีการขี้โม้ถึงสิ่งต่างๆออกมามากมายทั้งเป้าหมายที่แท้จริงของตนเองที่ต้องการให้พวกปีศาจที่มาจากโลกดินแดนแห่งความตายเดินทางเข้ามาที่โลกของพวก asta โดยที่ไม่ต้องมีพาสปอร์ตหรือว่าวีซ่าเพื่อให้โลกนี้เกิดความบรรลัยและเต็มไปด้วยเจตนารมณ์ที่ชั่วร้ายซึ่งไอ้วิธีการที่จะทำให้ความปรารถนาของ dante กลายเป็นความจริงได้นั้นต้องสร้างต้นไม้แห่งชีวิตหรือว่า Tree of Yggdrasil ขึ้นมาให้จงได้ซึ่งมันต้องมี2สิ่งด้วยกันเพื่อให้สามารถสร้าง Tree of Yggdrasil นั่นก็คือผู้ใช้เวทมนต์ความมืดหรือก็คือยามิและผู้ใช้เวทมนต์ต้นไม้โลกซึ่งก็คือแวนเจิลแถม dante นอกจากจะสามารถใช้เวทมนต์แรงโน้มถ่วงได้แล้วก็ยังสามารถใช้เวทมนต์จากโลกดินแดนแห่งความตายของพวกปีศาจได้อีกด้วยเรียกได้ว่าคนเดียวใช้เวทจากทั้งสองโลกแม่งเลยโหดเกินสงสัยว่าลูซิเฟอร์เนี่ยจะสอนมาดีนะครับ ส่วนคนที่มันเป็นทีเด็ดของในตอนนี้จริงๆก็คือตัวละครลับคนใหม่ของหน่วยกระทิงดำที่แอบไปบุกปราสาทของพวก Dark Triad นี่แหละครับน่าจะเป็นคนที่อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญของการต่อสู้กับพวก Dark Triad ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะน่าจะรู้ความลับอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะแน่นอนแล้วก็ยังมีความสามารถที่ค่อนข้างโหดร้ายมากเลยทีเดียวคือเจอปุ๊บลากลงพื้นแล้วก็หายไปเลยซึ่งดูจากลักษณะการใช้เวทมนต์แล้วก็น่าจะเป็นผู้ใช้เวทเงานี่แหละครับไม่น่าจะเป็นเวทมนต์อื่นไปได้แต่การบุกเดี่ยวไปสืบด้วยตัวเองแบบนี้นี่ไม่แน่จริงทำไม่ได้นะคงจะมั่นใจในฝีมือของตนเองพอสมควรเลยซึ่งคนคนนี้ผมคาดว่าน่าจะทำหน้าที่เป็นสาย assassin ลอบฆ่า and spy ของหน่วยกระทิงดำนะคือโหดร้ายมากหลายท่านเนี่ยก็คิดว่าอาจจะเป็นรองหัวหน้าหน่วยกระทิงดำเนาะซึ่งมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะก็ต้องมารอดูกันต่อไปแล้วก็หวังว่าจะชอบการทำคลิปแบบนี้กันนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านไหนไม่ชอบอะไรยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยผมสัญญาว่าจะพยายามพัฒนาฝีมือในการทำแอนิเมชันให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามที่แฟนเพจเอาไว้ด้วยนะเวลาสงสัยอะไรหรืออยากจะพูดคุยอะไรมันจะตอบได้ง่ายกว่าในคอมเมนต์นอกจากนี้ก็ยังเป็นการเผื่อเวลาช่องติดปีกบินไปจะได้สามารถหากันเจอได้ไม่ยากอีกด้วยนะและถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ให้กระจายไปทั่วทุกสารทิศด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย